สวัสดีครับท่านผู้ชมครับทุกท่านขอนำท่านผู้ชมมาชมการถ่ายทอดสดฟุตบอลอุ่นเครื่องครับระหว่างทีมชาติไทยของเรากับทีมชาติสิงคโปร์ก็เล่นที่ธรรมศาสตร์สเตเดียมวันนี้ในส่วนผู้ใหญ่ก็จะมีคุณปวินพุทธสุวโรจน์และผมอัศวงศ์ศรีมารับหน้าที่เป็นผู้บรรยายนะครับชุดใหญ่กลับมาสองคนนะครับธีรทรกับสารัตน์คนรุ่นใหญ่ที่เคยทีมชาติมาก่อน
ครับ ครับ
ส่วนธีรศิลป์เจ็บบักเขาถอนตัวไป
ครับ
เล่นสั้น ชนาธิปขึ้นมาให้ธีรทรเบิ้ลมาเบิ้ลโค้งเสาสองนิดกระชอกกระชอกไม่ทันซ้ำครับเบิ้ลเครื่องมา จังหวะที่
ย้อนไปดูจังหวะครอสมาของธีราทรดูเหมือนจะลึกแต่ก็เกือบกลายเป็นดีนะครับ
อืมตรงนี้เปิดไม่ดีครับชนะเก็บได้ข้างหลังมีธีรทรธีรพรไหลต่อให้กับสุภโชค สุภโชคบรรจงก็ไม่กระชอกครับว่าเดวิสรอซ้ำแล้วนะครับไม่กระชอก
ตามมาคว้าไว้ได้ไม่พลาดโอกาสจบของสุภโชคนะครับ
สุภโชค เทีย ชนาทิพย์ ออกไปที่เควินเควินบรรจงมาหาทั้งเสาสองโขกมาแถวสองแถวสองสารัตลูกนี้โอ้โหเฉียบขาดหนึ่งศูนย์ขึ้นนำเลยครับ
โอ้บอลหลุดมาทางแถวสองแล้วก็ซัดลูกนี้เข้าไปได้อย่างเฉียบขาดเลยครับสำหรับสารัชอยู่เย็นหรือว่าฉลองการกลับมาติดทีมชาติในรอบปีนะครับอีกครั้งหนึ่งครับจังหวะที่เควินครอสมาแล้วมงย้อนกลับมาไม่ดีเกลนเครมาเข้าทางของสารัชพอดีนะครับ แถวแถวนอกกรอบเขตโทษพักอกแล้ววอลเล่ตามน้านี่บอลเสียบคานเข้าไปเลยแม้ว่าวิถีมันอาจจะไม่ได้หนีอิสวานมากนักนะแต่ด้วยความแรงครับ ก็ตามมาปัดบอลลูกนี้ไม่ถึงนะครับ แต่ส่วนหนึ่งก็ต้องให้เครดิตการครอสมาของเควินด้วยนะที่กดดันเกมรับของสิงคโปร์ได้
ตามเก็บได้ของทาง เป้บอลมาถึง อัสมานเปิด ลูกนี้ลึกแล้วได้แปะย้อนมาจ่อจ่อตีเสมอได้ของเกรนเคครับว่าฝั่งของสิงคโปร์กลับขึ้นสู่เกมเร็วเหมือนกัน
โอ้โหหลังจากที่เราขึ้นนำไปได้ไม่กี่นาทีนะครับทางซ้ายนะครับที่อาร์สมานเนี่ยเปิดข้ามเป้าไปให้นะครับ ไคฮาเนี่ยหลุดมาได้แล้วตวัดเข้ามาด้านในนะครับบอลเดินเลยคู่เซนเตอร์ของเรามานะครับทั้งพรรษาทั้งณัฐพงษ์นะก่อนที่ เควนี่ก็จะตามมาแปเข้าไปนิ่มๆเลยครับ มิเกลสันก็ไม่ทันได้ตามมาปิดมุมของเกลนเควด้วยนะครับ
แฮร์ริสจวส แฮร์ริส ยูฮานขวามีอีฮานให้น้ำหนักอ่างดูว่าจังหวะของทางไลฮานสจวตได้ซัด ติดเควินเตะมุมของสิงคโปร์บ้างครับ
ขยับมาดักไว้ได้ทันนะครับเควิน
เล่นสั้นนะครับดูว่านากามูระลูกนี้ ปฏิวัติเซฟครับ ได้ไหม เฟ ตักมาที่เสาแรกโอ้เสยมีของพรรษาแล้วเคลียร์ไปสั้นไม่พ้นครับอ่านากามูระโดนชนะทิพย์แย่งหาแย่งได้ดูว่าจะส่งของเราบ้างสุภโชค มีธีรศักดิ์ทำทางลูกนี้ธีรศักดิ์ทันนะครับทันแล้วยกหนีประตูโล่งไม่มีมุมแล้วครับธีรศักดิ์เปิดติดบล็อกแล้วจังหวะสองเคลียร์ได้ของทางชาลีฮาน
นี่จังหวะซัดของนากามูระนี่โอ้โหไม่ติดปฏิวัตินี่มีสิทธิ์เสียบเสาเลยครับแล้วก็โอกาสของเราก่อนหน้านี้ครับที่สุภโชคแทงทะลุช่องมาให้ธีรศักดิ์ไม่ล้ำนะครับจะแตะหนีสวานแต่ปรากฏว่าพอแตะไปแล้วเนี่ยพื้นที่มันนะครับแต่บอลยังไปไม่ถึงธีรศักดิ์มาใหม่ครับ
หากมีเวลาใหม่ดูว่าเที่ยวนี้เที่ยวนี้ถึงเดวิสโด่งไปหน่อยครับว่ายังยังหนึ่งหนึ่งอยู่
โอ้โหโฉบมาแทบตรงแต่ก็ถือว่าให้มาแม่นนะครับลูกนี้ของเควินนะครับแต่น่าเสียดายที่จังหวะยิงตัวนี้มันโด่งไปนิดเดียวครับ
เลือกข้างในเลือกอิวฮานลาบอถึงอาโนอาชวาอานัวไม่ไม่ล้ำหน้าครับแต่ว่าตรงนี้ลักไก่ใส่ปฏิวัติไม่แม่นพอว่า
เนี่ยดูมุมนี้ที่เปิดมานี่จริงๆก็เหมือนจะเหลื่อมๆนิดนึงเหมือนกันนะครับสำหรับชวาวอันวา แต่ก็ยิงลูกนี้ไม่ดีครับ
เลือกโค้งมาทางเสาสองปฏิวัติขวา แล้วจะออกเร็วไม่ทันครับไม่ทันแล้ว
ผู้ตัดสินก็เป่าจบ สี่สิบห้า นาทีแรกนะครับเกมอุ่นเครื่องครับทีมชาติไทยกับสิงคโปร์ยังเสมอกันหนึ่งหนึ่งนะครับเรา
ณัฐพงศ์ ธีรธร มีขยับริมเส้นขยับทะลุช่องอ่ะครับเสกสรร เสกสรรมองหาเป้าเปิดโดนปั๊มทิ้งได้ซะก่อนครับโอ้โหแค่เตะมุม
โอ้แต่ ตรงนี้เนี่ยธีราทรแทงทะลุช่องมาให้สวยเลยครับหลุดมาถึงเสกสรรแต่ว่าจังหวะจะให้ด้านในเนี่ยโดนเข้ามาขวาง
เล่นสั้นชนาทิพย์แปะขึ้นให้ธีรธร โยกหาช่องแล้วซัดเสาแรกโอ้โหสองหนึ่งขึ้นนำอีกครั้งเฉียบขาดมากลูกนี้โอ้โห
โอ้ตัดสินใจยิงแล้วก็ซัดเข้าไปได้อย่างเตะมุมที่เล่นสั้นนะครับชิงกันกับชนาทิพย์แล้วก็บังนาคามูระมาให้แล้วก็ตัดสินใจหักยิงเลยครับโอ้โห คืออิสวานเนี่ยอาจจะคิดไม่ถึงด้วยว่าธีราทรเนี่ยจะตัดสินใจยิงมานะครับแล้วไม่ทันปิดทางเสาแรกครับโอ้โหแล้ววิธีบอลนี่ถือว่าอมกริบเลยนะครับที่ธีราทรซัดเข้ามาครับ
บอลซ้าย ฮารุดินปยามา โดนดักก็ได้เอาจังหวะสองสารัต ธีรธร ออกมาที่สุภโชคมีชาที่ไปครับอืมธีรโชค ซัดเองครับไม่มองไม่มองทางของ ชนาทิพย์แหละครับ
ตัดสินใจปล่อยแล้วเลือกยิงด้วยซ้ายนะครับ ไอเดียถือว่าใช้ได้นะแต่น่าเสียดายที่จังหวะจบนี่ก็
ทางอัสมาน ออกจากข้างหน้ามา อิวฮานพัก พักแต่ว่าข้างในเก็บไม่ได้แฮร์ริสเป็นดึงสลัดได้เปรียบ แล้วซัดไกลของเสกสรรโอ้โห โอ้โหคนจะเกิดแล้วครับว่า
โอ้พลิกยิงลูกนี้นี่ต้องบอกว่าเฉียบขาดสุดๆเลยครับสำหรับเสกสรรลาตรีโอ้โหลงมาเป็นสำรอง จังหวะที่สารัตเนี่ยผละหนีออกมาได้แล้วพลิกแค่สองจังหวะก่อนที่จะซัดไกลเลยครับโอ้โหระยะ รวมๆสามสิบหลาได้ครับโอ้โหแล้วบอลนี่คือพุ่งเสียบเสาเลยครับอิสวานี่หมดสิทธิ์เซฟเลยครับลูกนี้ โอ้โหลูกที่หกจากสิบสามเกมในนามทีมชาตินะครับสำหรับเสกสรรลาตรี ไม่ถึงนะครับลูกนี้
ฮารุนโดนไล่เลือกเปิดยาวมา ตรงนี้แปะจังหวะเดียวของทาง ฮาวาครับมามาแฮร์ริสแฮร์ริสจวดเปิดมาลูกนี้ เกี่ยวส้นแล้วตัวซ้ำตัวซ้ำซ้ำได้ครับ โดยน่าจะเป็นเคครับคนเดิมนี่ครับเป็นเคไล่มาสองสาม
ลูกนี้ได้ป้ายจังหวะเดียวหลุดมาสวยเลยครับก่อนที่ จะฝ่าเข้ามาด้านในฮาริสเนี่ยไขว้มาในติดเซฟครับแต่จังหวะตามมาซ้ำของเกลนเควนี่ โอ้โหตำแหน่งแบ็คคือสุปนันท์เนี่ยเข้ามาหุบ ขวางมาทางด้านในนะครับสารัตได้เห็นแล้วครับแต่ว่าไม่ทันอยู่ดีนะครับ ก็ คล้ายๆกับ ประตูแรกที่ทำได้เหมือนกันนะจังหวะแปหน้าปากประตู
สุพนันท์ ไหลต่อจุดเบลจุดเบล ล็อกแล้วล็อกมาไหลเสกสรร ขวางมาที่ ชนาทิพย์แล้วเปิดไปหาทางเสาสองไม่ตักก็ได้แถวสองมีมีสาวเท้ามาทางธนวัฒน์กับโดนบล็อกครับ ว่า เลือกเลือกมาปฏิวัติ ลูกนี้ขึ้นลูกไม่ ว่าอีกซานที่โขกก่อนว่าช่วงนี้ไม่ตรงกรอบหรอกครับโอ้โหปฏิวัติ
โอ้ออกมาแล้วไม่เจอบอลนะครับปฏิวัติเกือบจะเสียประตูเลยเกือบยิงไทยได้อีกครั้งนึงครับสำหรับอิกซานเนี่ยโฉบมาถึงก่อนนะครับ แต่ว่าหม่งลูกนี้นี่พลาดเป้าไปครับ มายิงที่ราชมังได้เมื่อปีที่แล้วนะครับสำหรับอิกซาน
เลือกทิ้งมาไอเสกสรรไม่มีธงครับเสกสรรทันทันแล้วเปิด <laughs> ปุ๊บนี้มันย้อยไปหาจุดเบลขึ้นแล้ว ไม่เข้ากรอบครับว่าเน่งๆจะหน้าผากแต่ว่าฝั่งของสิงคโปร์มีตะคิวขึ้นแล้วครับทางชายฮิลาน
โอ้โหขึ้นได้ เบลจากบอลที่เสกสรรฝากมาให้ครับแต่ว่าจังหวะโหม่งของจูดเบลลูกนี้ก็เล่นยากหน่อยครับ เจอชัยฮิรานี่เข้ามาปิดทางเอาไว้อยู่นะครับ
บอลของเราขึ้นขวาที่สุพนันท์ ทิ้งมาอ่าครับดูว่าตรงนี้ชาฮิลานดูดลงพื้นแล้วจุดเบล จุดโทษเลยครับโอ้โหถึงเป้าเป็นจุดโทษต้องดูครับว่า ตรงนี้ชาฮิลานเนี่ยแค่ไหน
โอ้จากจังหวะฝากขึ้นมาของสุพนันท์นะครับ
โอ้เข้าลายแล้วนะครับ
ใช่ครับ
เข้าลายแล้ว
โอ้โหคือออกตัวมาจากด้านหลังครับพอแตะปุ๊บเนี่ยเนี่ย
อืม
เข้ามาวิ่งตัดหน้าเลยครับ
ถือว่าโดนบอลไหม ไม่ โดนนิดๆครับ
ลูกนี้โดนนิดๆแต่ก็แต่ก็ไปเกี่ยวโดนจูดเบลด้วย
ถอยไม่ไกลเท่าไหร่ครับถอยไม่ไกลเท่าไหร่แต่ก็เฉียบขาดหรือไม่ไม่เฉียบขาดครับโดนเซฟตรงตัวพยายามที่จะทำไม่ได้โอ้อิสวานเซฟครับลูกนี้ยิงตรงกลาง <laughs> ยังยังสามสองอยู่
โอ้ เท้ายังไหวครับสำหรับอิสวาน โดนกุมกำเนิดซะก่อนครับสำหรับจูดเบลลูกนี้
เตเจแล้วครับชนาทิพย์ อ่าแล้วก็จบเกมเป็นว่าคู่นี้ยิงกันสนุกเลยครับ
ก็เป็นทีมชาติไทยนะครับที่เอาชนะทีมชาติสิงคโปร์ไปได้สามประตูต่อสองนะครับ